ายดีป้าลุง ทักทายสบายดีเบิดสู่ทุกคน ช่องสาวน้ำ บ้านนาเด้อจ้ะป้าลุง
สบายดีพี่น้อง เข้าครัวพี่น้องเอ้ย เตรียมอาหารเนาะจ้ะ มื้อนี้สิผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้อยู่เบื้องหลังเนาะพี่น้อง ในการซื้ออาหาร กุ้งปลาหมึก ผัดลงไปเลย ใส่ทั้งหัวมันเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ทั้งหัวเลย มันบ่มีหัวแล้วมันบ่อยากนัว
เออ <laughs> ไม่ว่าบ่ กะเพรา
น้ำมันหอยแบบนี้
เตาถ่านพี่น้อง บ่ได้ดังใจคือเตาแก๊ส ก็ค่อยใจเย็น ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง น้ำมันหอย คือขาดคือบ่นัวเลย กะเอาใส่มา
โอ้
ผงชูรส
เบิดเลยเตะ กลืนน้ำลายอึกๆ แล้วเป็นตาแซ่บแฮง
ผู้พากย์ก็ได้เนาะ ผู้พากย์ก็หิวเลย ผงนัวนี่ ผงรสดี น้ำตาล แล้วแล้วบ่ทางนั้นเนาะ แล้วบ่เหี่ยว มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง พ่อใหญ่อ้อยลำเบิ่งคักแน่ แน่เบิ่งคักแน่ ฮะ เดิ่นบักใหญ่
แม่ตั้งให้มันก่อยแค่นี้เด้
หึ
มันก่อยแค่นี้ มาน้ำได้
ไปตามที่ว่า เออ
แล้วพี่น้องเอ้ย พอต่อกันละอันบักใหญ่เลย แผ่นบักใหญ่
แห่ออกทุ่งภูเขาอยู่สูง เล่นเลย
เห็นแล้วเขายังว่าบ่มีเมืองพอยังว่า โอ้ย คนน้อยนี่ก็อยู่บ่นิ่งเลย ป้าลุงเอ้ย
อุ้ย ไปอีกแล้ว
อ่ะ ซ้ำ ซ้ำสิไป ขอบใจแม่ทางเยอรมันเด้อ เลี้ยงกุ้งหมึกเนาะ ผัดกะเพรา แล้วก็ย่อหอยแครงมา ว่าลงหม้อเลย ไว้เห็ด โอ้ย
ใส่เกลือเลย
นี่ หอยแครงกำลังลวกนี่ บ่เบิดดอก มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
บ่วงเด้อ เขาเห็นเอาชุบบ่วง ตกไปแล้ว
ใส่หอยแครง ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึก
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง กินหยัง
พ่อน้องฤทธิ์ กินข้าว พ่อน้องฤทธิ์สิเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวดอก
ข้าวเหนียว
ปันกัน
ฮะ ดอกได้แล้วดอกนะ เอาเป็นของดอกค่ะ
สบายดี
สบายดีเพิ่นกับผม ขอบคุณแม่ทางเยอรมันเด้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
กุ้งหอยปลาหมึก
แล้วชาติที่เขาไม่ทุกคนนะ
ผัดสู่ครอบครัวกิน ยังเหลืออยู่ ให้บ่าวดาว แบ่งไว้ให้บ่าวดาว เพราะเพิ่นยังเมื่อยยังกินบ่ได้เพิ่นว่า
อ่ะ ข้าวเหนียวคุณละปั้น โอ้ย ไปยังไงนะ
ผมชุบเจ้าหานะเนาะ
โอ้ย แต่
เอาแม่เนย
ไล่เขา
บกหูกกตาแท้เลย
คืออยากอยู่นิดนึงตัวนิดนึง
เขาบ่ได้กินนะนี่เลย นี่นะแม่ บ่ได้ทุบปะนั่นได้เลย นี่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 จับมัน
พาเบียร์เขานี่ พาเบียร์ พาเบียร์ใครยังไง
เฮ้ย อันนี้มันแงะแล้วเนาะแม่เนาะ
บอกเลย
มันก็เข้าห้องน้ำ
ในซุปโผดกับซุป
พอแล้ว พอแล้ว ดอกบอกว่ามาเลย เขาจะกินเลย
เรียกว่ากินไหนอีสาน
เฮ็ดมันเฮ็ด
ยังผม
หอยแครงลวก หอยแครงเผา
หอยลีดคือชนะมันใช่ไหม หอยหัว หอยหัวเนี่ยที่แท้มัน
มันคือกับป้าเลย
เก๊มากินอ่ะ
มาพี่น้องเอ้ย ดอก มาเด้อดอก
พอแล้ว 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 คุณป้าอาบน้ำกับพ่อบัดนี้ คุณป้าอาบน้ำกับผู้นั้นเป่ง เขาปฏิบัติอยู่ พ่อ พ่อ มา กินข้าว
โอ้ย
เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง ขอบคุณแม่หลายเด้อ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหมึก
คุณหลายเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เลี้ยงปลาหมึกเลี้ยงกุ้งบ่
พัดกินบ่ ให้บ่ต้องเข้าจุก็ได้ คุณเจ้าถอยๆ ออกมานะ ไปพวก
ที่กระตุกลูกเจ้าจ้ะบ่
กินได้บ่กุ้งติ
อ้าวดอกมามาสิบ่
ถ้าบ่แล้วก็ปิ้งมันปลาแห้งบ่
กินไปเลยคำเลย นอน
โอ้ย
มาดอก
อาหารดีเลยครับ มื้ออาหารดีแล้วอะครับ
ยับมาอีกไปพ่อใหญ่อ้อย
มันก็ยับไป
เนยยับมาอีก เนยยับมาอีก
ดูหาเนี่ยไปเลยลูก
ยับเข้ามาอีก
มันจะปอกไว้ได้กูกิน กินตามสภาพไป
เพื่อมาใกล้หา
ไม่เอากับข้าวเหนียวลูก
ใส่ปุ่มไปสาวเลย
คุณจะบริการ
ตกใหม่ถึงเนาะ
ตกมาพอแล้ว
นี่
ไป
ถ้ากินก็เบิดแล้วมันต้องบอกกะ
เก่ง
กินแค่
เก่งอะไร
คุณช่วยเลยกินเสีย
เป็นยังไง
มันกุ้งวะ
เผ็ดจ้ะ
มันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ด
น้ำเนี่ยกูใกล้น้ำเนี่ยไม่มีจอก
นี่นะขอให้มันเปิดให้
แม่นบริสุทธิ์มันก็ กินหอย หาเลือกก่อน
มันเสร็จจะขออีกแล้วอันนี้ก็ได้
งูเขาลวกที่หลังสม
เนี่ยกินแบบ
งูไก่ปูนว่ะ งูเขาลวกหลัง
หอยมันทุกกูจักหอย
ทุกแต่
เนี่ยมันนี้
ว่าแม่หลีดแห้งต้มมันตั้งแต่หมอบ่ทันได้เดือดถูก
เขาจะมัน
มันทุกโคตรเลยมันไปกินอยู่ออก
เขาเฮ็ดอันบ่ฮอด1 นาทีจังบ่ว่าหยัง
เธอต้มพร้อมเลยบ่
เขาต้มไปลวกเลยแต่ว่ามันแข็ง
มันกินได้หนึ่งหนึ่งโอ้โห มันยังไข่มัน
แล้วบวงงัดแล้ว
โอ้มันงัดได้ไหน
นี่เขาจับอ่ะ
เจ้าก็เลือกหาที่
เลือกออก งัดมันไม่ปอง
จะกินแล้ววันนี้
เมื่ออยากมีออยตัวนี้หลักนะ
จะปลูกกันสิห้อง
ไอ้พระกดเบียร์เนี่ยหัวไข่ยังไง
นี่เราเฮ็ดอันด้ามบ่วงเนาะเหี่ยว
เออหัดคอก็แล้วแกะหอยอยู่
เลือกเอาเลยแกะอะไรก็แกะ
นี่ตัวนี้ชุก
มันเป็นเน่าตัวนี้เลย
ชุกได้อะโอ้โหน่ะนั่นก็บ่กิน
เอ้ยหัด
โอ้ไหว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 
เฮ้ยหัดคอเอื่อย
ไหวไหว เนี่ย
โอ้โอ้ เขาเป็นตีน ไอ้ผู้หญิง
ไอ้ยัง
หอย
โอ้
โอ้หลานสาวแก
แกงคนไหนคนนี้ลูกกับปลาตัว
ถ้ากินยาพริกกว่ามาซะ กินยาพริกกว่าบ่
ยำจะได้อีกไหม
นั่น
เดี๋ยวนี่แมวหายนี่
ยากวดดีบ่
มาคือขึ้นมาทางที่เขาเนี่ย
หัวแต่ว่าเพิ่น
ไปก่อนกินซ้ำหันน่ะคุณยังว่าเราแก้เป็นอยู่ลูก
มาป่อนมาเห็นซาไห่มาไห่
เออกินเอื่อย
จืดผักเนาะ
เฮ็ดเด้อ
เบิ่งว่าแก้หายลูก น้องอยู่น้องอยู่
ห้ามแม่
ปลาหมึกเป็นอะจ้าปลาถิ่มได้นี่
ปลาหมึกมาทำดิ
กิโลมาทำ
นี่นะมาทำ
อ่ะฮะ
เอาแบบนี้
อืม
เอาอยากไปเลยไปเลยอ้าว
แซ่บไหมนะ
แซ่
แซ่บแซ่บเลย ได้ไปกี่ที่
บ่กินเออบ่กินไปเปิดอะไรไป เดี๋ยวอันนั้นมาเปิดไหน
แบบ พัดเรือมิดเนาะ ที่ต้องเฮ็ดยังไงใส่เห็นบ่
มากุ้งฮะ ไปกับเบิ่งสิไปปิดได้ก่อน
มาจะไปนี่กุ้งนี่เอากุ้งนี่ จูบแล้วกุ้งนี่
เออจูบแล้ว
อ่ะจูบไป ไหนดี หอนยุบ ยังลูกโอ้ยยาเขายาแม่ ช่วยกิน
ปั๊บมันปั๊บ
หัวอยู่ว่าโอ้ย
กินบ่เหี่ยว
มันกินมันยังเหนื่อยโอ้โอ้โอ้
พี่แม่อยู่พี่
ถ้าเขียนได้จะปุบปับปุบปับอยู่ปั้นหมกหอย หอยก็ยังมีคนจอดเลย คนนี่ที่จอดก็บ่ได้ แม่นบ่
แม่นบ่ทำหน่อย
กันปูอะไรหอยมันยังฉลาดแล้ว จับปูใส่กระด้งพอ
โอ้โอ้ไปจ่องยังเละเนี่ย ยืดยืด มาลูกมา
เพชรบ่หน่อย
ดอกกินจะบ่หอยนี่
หัวปันไดของกินจ้ะ
โลเพชรดิ
เรากินกุ้งกรอบอยู่
บ่เร็ว ลองเลย
เหลือแล้วเนาะ
เฮ็ดมันเถอะเก็บกุ้ง มาดีพี่น้อง มันเริ่มแล้วแม่ไปหามือก่อนเด้อ มาแล้วข่อยบ่ เดี๋ยวออกมาลูกเดี๋ยวออกมา
มาหิมาหาแม่มา
แม่ไปล้างมือ
ไปล้างมือลูก
มาเพชรแน่เรื่อง
โอ้แกอยากกินน้ำปู
เนี่ย มันทุกโพด หนับเลย
กินเถอะเด้ออีบ่ เมื่อประกอบทางในป้ากินน้ำกินเด้อ มาน้องข่อยเด้อ ไปที่ได้ เอาเนี่ยน่าอย่ามานะกู ไปแม่ ไปนะแม่เฮ้ย ไปเด้อน่ะมันบอกกูโยกมาได้ฮะไปมาทางพี่จ้ะ มาน่ะ
ไปไปไปบ่ไปบ่
เอาเด้อเอาเด้อเด้อ
ครับ ครับ
เด้อพอหายเด้อ พอหายเด้อพอหายเด้อ
ป้าตัวโจกแพงไป หาโจกกินน้ำเลย
โอเคแล้ว
น่ะน่ะน่ะ ป้าตัวเลือกมีเจ้าของว่าน้ำ
หามานี่เด้อ
เขาให้มันบอก ว่าติดตามมันไว้เลยครับ
เจ้าของบ่มีตินี่ หาจะได้ก็บ่มีจอก
เด้อจ้ากินเห็นเบิด
ฮะมา
อันนี้มันตัวไว้บ่
กินก็บ่เบิดเถิดยังบ่หลายอีกดอก
แล้ว ถ้าบนแล้วไหมครับ
มาเลยไปไหนมาโอ้ยหมุนเลย
โอ้โหคนที่มาสะบอกเหรอลมดีมา
มีดาวแน่อยู่ได้ทั่ว ลมสายไปตุยดาว บ่ตกหรอก
ยังลูก เป็นยัง
นะ ไปลงดินตารางปะ
ก็คือบอกกิน
หำไปลงไปแล่นดินตารางปะ
หาหน่ะบ่มีกาบ
ฮอดมันบ่เลียเบิ่งหัวหน้า
นี่นะมันคือฟ้าทอง
หัวมันนั่นน่ะ
หมูคู่
หัวกุ้ง บ่มีกาบมัน กาบนะฮะบ่ได้ปะ จักโตเลย
กินบ่ ตากเลยมือ เอาเข่าดิ จานดิชู
มามามา
ตักข้าวให้พ่อก่อนเบิ่ง จานหรือ ตู้สิกายนี่ได้ฮะ
ไปลูกไปลูก เอาเลย
ฮะ เมื่อจานตักข้าวให้ก่อน โอ้ นี่จอกมีสินะจอกคนว่างเนาะ
โอ้ ดอกกินบ่กิน
เดี๋ยวไว้บ่ หอยแครง
บ่ฮู้จักวิธีแกะ
ยำกบๆ กันนะ
โอ้โห หวานมากเลย
ห้าถือจะมาห้อยนาง
ไม่น้อง
ตักให้ก่อน
แค่นี้นะพวกคุณไปหาว่า
หมูกุ้งทอดเลย
อ่ะ กุ้งมาให้ไหมอ่ะ
มันติดดึงเลย จริง
โอ้ย เขา
ไอ้กล้วยก็ยังมีได้ผลยังเลย กล้วยนะ
ยัง โอ้ย
มันแห้ง
มัน
เทน้ำน้อยบ่พอเลย
น้ำบ่พอที่
ไม่ใช่เอาไปเลย
กูใส่ไว้พอดี
เลยเขาได้เงินที่หยัง
เขาน้ำบ่พอ
เขานะพอแล้ว น้ำนะพอแล้ว
มันหนัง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 
กินจะได้บัดนี้เถอะ
แห้งกว่า
กินแต่เป็นแผ่นกินจะได้บัดนี้
เบิ่งด้วยเด้อ อุ้ยอุ้ย
มันดีดได้ตอนแรก
มึงไปใหม่
แท้
อย่าให้เหมือน
เด้ ได้หาแม่ยาเอาให้
ขนาดน้อย อยู่สูงสิ
ปลาหมักเป็นดำ
เพิ่นยังว่าคิ้วคิ้ว เพิ่นยังว่า
นี่อันนั้นน่ะ
เป็นพวงมาลัย
กินไข่บ่เนี่ย
มาเด้อ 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 เลยจับเนาะ
สองลำแค่นี้
มึงเลยมึงอย่าเลยกินเลย
มาไปดิมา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 
เดี๋ยวเอาหอยเน่ามาขายให้บ่ สบายดีเนาะ
เจ๊บุเป็นจี้ เล็กที่หน่วยสิไปบน
เอาเลยนะจ๊ะเลยเลย
ย่างไปเอาบ่วงแข็งให้หน่อย บ่วงแข็ง
ไม่ดื้อแล้วนะ
มามาก็ปาดนี่มา ไปเลย
อย่ามา อย่ามา ใจมา
เข้าปาดบ่นะ
ที่หอยแครง ที่ เขากิน
ไปลองชนไงไปลองชนชื่ออยู่
โอ้มัน
เขาขายได้จะไปลูก
30 บาทนี่หมดว่า10 หน่วย หอยแครงเขาหอยแครงเขา จ่าย
บ่มีแม่บ่มีแม่
มาหน่อยก็แกเนี่ย
คนดื้อๆอยู่
ห้องชัดชัดนะ
ก็แตกก็บอกเอา
นะตัว
บ้ามีมึงเคยขายอยู่ดิกูขายยังไงกิน
โอ้มือมีแต่ปูนล่างก็บอก
เขาไม่ใช่ผมมะนาว เขา
กล้วยในตู้เย็นนะพี่ย้อย
เออ
ในกระสอบก็มีว่าแม่
กูอยู่มึงหากูมา
มากล้วย
เดี๋ยวไว้มือไม่เขา
เมื่อแรกกูเงา
ยาสิเขาเลยไปกินก็เขามือไม่ก่อน
ยาแล้วเนาะ
อืม
อื่นบ่
อืม
แม่แม่คักแท้
หัดเข้ากันเลย
ล้างมืออีกตบจบ
แม่มือหยำ
ก็ได้ยกเลิกคือว่าแล้วนะแกยากอะไรหรอ นะฮะ
ขึ้นบ่
ใช่
กินไม่ค่าเลยนะกี่ครับ
โอ้ยเลือกกินกูยังได้กินหลายหน่วยติ
พอกันคลิปนะพี่น้อง